ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องภาคินสตูดิโอนะครับ จะพามาดูการทำเกษตรพอเพียงครับ ตอนนี้กำลังรดน้ำ นี่เขาเรียกผักอะไรฮะเนี่ย
กวางตุ้ง
ผักกาด ผักกวางตุ้งนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ตอนนี้ นี้ทำมาหลายรุ่นแล้วครับสำหรับแปลงนี้นะครับผม ขายแทบไม่ทันนะครับ แต่ละวัน ปลูกไม่ทัน อันนี้รายได้เดือนหนึ่งขายประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่แน่นอนใช่ไหม สัก 20,000 ได้ไหม
ได้เนาะ
ไปเรื่อยๆ เนาะ
ทำหลายๆ อย่าง
แต่บวกกันหลายอย่างก็ได้ครับผม อันนี้เพิ่งรื้อจะปลูกใหม่ครับ ขายหมดไปชุดหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้กำลังรด กำลังเขียวเลยครับ ช่วงนี้ อันนี้รดเสร็จแล้วครับ พอดีไม่ได้นัดนะครับ ว่าจะมา <laughs> ตอนนี้กำลังทำเตรียมดินครับ เพื่อจะปลูกลงผักต่อไปนะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวพาไปดูแปลงผักชีครับ อันนี้แปลงผักชีนะครับ สวยมากครับผม อันนี้ที่หว่านลงไปนี่คืออะไรฮะ
อันนี้กวางตุ้งหว่านใหม่
กวางตุ้งหว่านใหม่นะครับ ตัวนี้
2-3 วัน
หว่านได้ 2-3 วันจะขึ้นมาแล้วครับผม อันนี้ครับ นี่ผักชีครับ อันนี้แปลงผักบุ้งนะครับผม กำลังขึ้นนะครับผม <coughs> ตอนนั้นจะเป็นมะเขือตอนที่มันโตเต็มเลยครับ ตอนนี้ลงพริกใหม่ครับ ต้นพริก อันนี้เพิ่งลงใหม่นะครับผม อันนี้ก็ต้นพริกนะครับ สวนพอเพียง เดี๋ยวจะพาเดินไป ชมอีกสวนหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูอีกโซนหนึ่งตอนนี้มันเริ่มแก่แล้วครับอันนี้ผัก กะเพรานะครับ ทีนี้เพิ่งจะลงใหม่ครับ แปลงกะเพราครับผม อันนี้ฝรั่งครับผม จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ผักบุ้งครับตัวนี้ผักบุ้ง <laughs> เดี๋ยวพาไปดูแปลงคะน้าหน่อยครับ นี่แปลงคะน้านะครับช่วงนี้ อากาศจะร้อนหน่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ อันนี้แปลงมะเขือครับ เก็บไปหลาย งวดแล้วครับเก็บขายไปหลายงวดแล้วเนี่ย ทีนี้จะมีลูกแก่มันครับ อยู่ข้างบ้านผมเองครับสวนนี้ ผ่านทุกวันเห็นเก็บขายทุกวันครับ ช่วงนี้น่าจะรื้อของออก เพื่อจะทำการลงใหม่ครับ เกษตรพอเพียงครับ ก็จะมีมะละกอพอ นี่กำลังรดน้ำอยู่ด้านนู้นครับ ตอนนี้ลูกแกะหล่นเยอะมากครับผม ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มือใหม่หัดขับครับผม อาจจะยังไม่เก่งนะครับ ช่วยกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ภาคินสตูดิโอนะครับ ขอบคุณครับ